ถ้างั้นแล้วก็
เธออยากให้ใครช่วยใช่ไหม ดูสิบิ๊กบอสนรกอยู่นี่ แดดนี่ไงที่เยียวบอกไว้ห้าดาวสุดเก๋าเขาลือลั่นพลังดาวห้าแฉกและเวทมนต์เอาเว็บแบมบูมเป่าตูมเสกดน เดิมซึ่งไม่ได้เชือดแกะเป็นการจ้าง คิดเธอเด็ดครอบครัวละกัน ใครกันต้องการคนเสิร์ฟมือเชฟยืนตรงหน้า มาทำเมนูมิชลินให้ได้ชิมฟรี ฉันพร้อมเดินเกมให้เธอฉันคุ้มกติกา ส่งแชมเปญภูเขาคาเวียร์อยากได้ไรบอกเซ
ตั้งแต่เปิดใครอยู่ด้วยกัน ดังแม่ชีจำศีลเลยนั่น เล่นมุกคำผวนชวนให้เธอคันเป็น executive producer
ก็จริง
ทำโน่นนี่อยู่ทุกวี่วันเป็นเพื่อนช่วยเธอบริหารโรงแรม วันนี้ฉันก็เพิ่งซ่อมชักโครกที่ตัน
ฉันติดส้วมขอบคุณค่ะ
เป็นเกียรติอย่างยิ่งเลยที่พวกมิตรอันล้ำค่า เธอเหมือนลูกสาวที่ฉันฝันใฝ่ตลอดมา
เฮ้ย อะไรอ่ะ
ห่วงแหนักเออ ฉันเปรียบเธอดังแก้วตา
เดี๋ยวก่อนนะ
มันก็คงจะดีนะ ที่เธอเรียกฉันว่าพ่อค่ะ มีคำกล่าวว่าแม่ต้องการผู้แบ่งเบา ผู้มีปัญญาจะเลือกผู้ช่วยไม่โง่เขลา
แล้วบางคนกล่าวไว้ในยามเจอปัญหา ไม่มีสิ่งใดเทียมพลังแท้ของเทพเทวา ผู้ใดเคยกันเธอนั้นรวมสายโลหิตฮะ
เศร้าแบบพอแท้ๆช่วยไม่ได้เลยสักนิดครอบครัวที่ตัวเธอเองคัดเลือกย่อมดีกว่า
โถ่ไอ้ขี้แพ้เว้ย
ช่วยหยุดดอกแบบนี้เพลงฉัน
เพลงแกเหรอฉันเริ่มเว้ย
ฉันร้องอยู่จะจบเองด้วย
โถ่เอ้ยไอ้เซอร์เลอร์หัว
ฉันเซ ฉันละเซ ที่เธอเรารู้ว่าคือฉันคนแน่ ดูสิ หน้าขบขัน ที่สุดท้ายก็จบลงที่ตัวฉัน คนแน่ คนแน่ เมมซี่